พวกเราทีม เอ ไอ แต่ใจแมนนวลพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต ให้ผู้คนดูแลต้นไม้ได้ง่ายขึ้น สร้าง Smart grow Pot ที่ช่วยดูแลพืชอัตโนมัติ
Wow.
ตอบโจทย์คนเมืองและผู้ที่ไม่มีเวลา ประเด็นปัญหานะคะ หนึ่ง คนสนใจการปลูกต้นไม้ แต่มีเวลาว่างน้อย และมักลืมรดน้ำต้นไม้
Wow.
สอง ต้นไม้ในคอนโดหรือออฟฟิศมักตายเพราะดูแลไม่ทั่วถึง สาม มีผู้ที่สนใจการปลูกต้นไม้ แต่ขาดความรู้ในการดูแลพืชที่ถูกต้อง เช่น ปริมาณแสง น้ำ และสารอาหารที่พืชควรจะได้รับ วิธีแก้ปัญหา ทีมของพวกเราได้คิดค้น กระถางต้นไม้อัจฉริยะที่รดน้ำเองได้ตามความชื้นในดิน มีระบบตรวจวัดแสงและความชื้น ปรับตามความต้องการของพืช และยังมีแอปมือถือ แจ้งเตือนสุขภาพต้นไม้ และให้คำแนะนำในการดูแล ผลิตภัณฑ์ Smart grow Pot กระถางอัจฉริยะ มีระบบรดน้ำอัตโนมัติ ตรวจวัดความชื้นและสารอาหาร N P K มีระบบแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเมื่อดินแห้ง ขาดธาตุอาหารหรือขาดน้ำ ตั้งเวลารดน้ำผ่านแอปพลิเคชันมือถือ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi Bluetooth ดีไซน์ทันสมัยเหมาะกับการตกแต่งบ้านหรือออฟฟิศ
Wow.
นอกจากคุณสมบัติข้างต้นแล้ว Smart grow Pot ของเราก็ยังมีข้อดีอื่นๆอีกมากมาย เช่น ประหยัดพื้นที่ ดีไซน์มินิมอล ทำจากวัสดุคุณภาพสูง และยังมี เอ ไอ วิเคราะห์สุขภาพต้นไม้ พร้อมให้คำแนะนำ แถมรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี และมีบริการซ่อม Smart grow Pot ของเรา ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หากสนใจนะคะ สามารถติดตามได้ที่ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส จี พี สมาร์ทโกรว์พอต ดอท ที เอช ดอท คอม และ Shopee Lazada เจ ดี Central ช่องทางออฟไลน์นะคะที่ Home Pro และ IKEA ค่ะ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างสปริงเกอร์รดน้ำอัตโนมัติ Smart grow Pot ของเรามีคุณสมบัติที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด เช่น รดน้ำอัตโนมัติ มีแอปมือถือควบคุม มีเซ็นเซอร์วัดความชื้นและแสง มี เอ ไอ วิเคราะห์สุขภาพต้นไม้ และยังมีดีไซน์ที่ทันสมัยค่ะ จุดแข็งของผลิตภัณฑ์ Smart grow Pot หนึ่ง มีระบบรดน้ำอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพแวดล้อมจริง สอง มีแอปมือถือสามารถควบคุมและแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์
Wow.
สาม มี เอ ไอ วิเคราะห์สุขภาพต้นไม้และให้คำแนะนำ สี่ ดีไซน์สวยปรับเข้ากับบ้านหรือออฟฟิศ ห้า เหมาะกับคนเมืองและคนที่มีเวลาน้อย ช่วยให้การปลูกต้นไม้ง่ายขึ้น ทีม เอ ไอ แต่ใจแมนนวลของพวกเรา เป็นทีมที่ผสมผสานความเชี่ยวชาญ ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ประกอบไปด้วย หนึ่ง นางสาว Natcha Sanguanpew สอง นายศักดิโชติสนั่นไหว สาม นางสาวสุภาพรอาจรอด สี่ นางสาวพิชยาภาแสงโสดา ห้า นางสาวคณิตาชมพู และ หก นางสาวชุติภาบำเพ็ญผล จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ปลูกต้นไม้แบบ smart เพื่อบ้านและชีวิตที่ smart